วันนี้ที่เราจะมาทานเป็นร้านที่ชื่อว่าครัวหัวสะพาน มาดูใกล้ๆปลาหมึกกุ้งต่างๆเป็นแบบสดๆนะคะ
ลองลองก่อนอือหือได้ว่ะ
มาดูกะเพราไข่ค่ะนี่ไม่ใช่ไข่เจียวมาดูนี่มาดูพวงไข่ของไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
ไง
นี่มาดูอันนี้คือไข่ปู
อืม
ดูเนื้อที่ไข่หมึก
อืม
นี่ปูนปูนแอบมีซีฟู้ดน้อยหนึ่ง คืองี้มันไม่ใช่แค่ถูกนะมันอร่อยด้วย
อืม
อร่อยจริงๆเลยอ่ะเหลืออีกอันเดียวดูสิกะหรี่เป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่าอ่าอ่า
อ๋อ อืม
อีควาย สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอยใช่อีกแล้วทริงคุณผู้ชมค่ะไม่ได้เปิดคลิปคนเดียวมานานแล้วนะคะโอ้โหตายแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารทะเลที่เขาบอกว่าถูกมากนะคะเอ่อจริงๆแล้วเราเคยทำคลิปเป็นร้านร้านหนึ่งชื่อจิ๊บซีฟู้ดนะอยู่ชลบุรีใช่ไหมแล้วก็มีคน inbox มาบอกว่าร้านนี้ถูกกว่าอ่าเราก็ไม่ได้อ่าน inbox มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมเขามาเพิ่งได้ได้เริ่มอ่านตอนแบบช่วงพักทำช่องอะไรเงี้ยพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็นั่งไปนั่งไล่อ่าน inbox เจอคอมเมนต์ที่เขาบอกตรงนี้ถูกมากๆค่ะอ่าแล้วก็ไปเห็นวิดีโอของอีกช่องหนึ่งช่องเอมมี่กิติยานางก็มานั่งทานอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันเราก็เลยแบบลองมาดูซิว่าเออจะอร่อยจริงไหมถูกจริงไหมโอ้โหพอมาถึงที่รู้เลยว่าต้องถูกแน่นอนเพราะว่าคุณผู้ชมตรงนี้คือสะพานปลาค่ะเป็นเหมือนท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ ฝั่งเนี้ยเนี่ย แบบ เป็นเรือประมงจอดเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้คือสะพานปลาของจริงเลยไม่ใช่ท่าเรือพาณิชย์ไม่ได้แบบขึ้นเรือไปเกาะหนงเกาะไหนเป็นสะพานปลาวันนี้ที่เราจะมาทานเป็นร้านที่ชื่อว่าครัวหัวสะพาน แล้วก็อยู่หัวสะพานจริงๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ใช่ไหม ต้นสะพานเดี๋ยวเราเดินต๊อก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 ไปถึงร้านเลยครัวหัวสะพานเขาบอกว่าเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทค่ะทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะแล้วก็มีไข่ปลาไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวเดี๋ยวเราดูนะเพราะร้านนู้นที่เคยทำไว้นี่เราว่าถูกแล้วนะร้านนี้เขาบอกถูกกว่าแต่ลักษณะแหมมันน่าถูกจริงๆเพราะว่ามันอยู่แหล่งอะมันอยู่แหล่งนะคะตอนนี้เอ่ออยู่กันสองคนนะคะกับมอสสามารถแบบพลิกกล้องพลิกกล้องเร็วพลิกกล้องเป็นเซลฟี่ไงตอนนี้อยู่สองคนนะคะอยู่กับมอสเพราะว่าพี่แมวเนี่ยเขามีเด็กอยู่แถวนี้เขารู้ว่าเราจะมาถ่ายจังหวัดนี้เขาก็เลยล่วงหน้ามาอยู่กับเด็กเขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะแล้วเขาก็น่าจะตื่นสาย อ่ะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมีหมอกหรือเปล่ากระจกเป็นฝ้าอยู่นะคะมันหนาว อ่ะเช็ดอีกรอบอ่านี่เลียวจะตายแถวเนี้ยก็จะเป็นสะพานปลาต่างๆยังอีกยังไม่หายฝ้าอีกนี่เห็นไหมคุณผู้ชมคือถ้าเรามาเร็วอ่ะเช้าๆอ่ะน่าจะแบบปลาลงเยอะเลยอันนี้คุณมีคุณยายเขายังแบบทำปลาหมึกขายอยู่จริงๆเราน่าจะซื้อได้เลยนะอ่ะลองลองถาม อันนี้คือมีขายแล้วหรือว่าแบบยังขายอยู่คะขายไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้เขาเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติมันเปิดกี่โมงตลาดแถวนี้
ตีห้า
อ๋อตีห้าปกติสิบเอ็ดโมงนี่เขากลับบ้านนอนกันไปนานแล้วใช่ไหมคะ
แต่เรือเรือประมงจะขึ้นประมาณเจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้า
เออ เรือขึ้นเจ็ดโมงครึ่งแต่ตีห้าก็เริ่มมาตั้งมาขายกันแล้วปกติวายประมาณสักกี่โมงคะคุณยาย
ประมาณเนี้ยไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินเที่ยงนะ โอ้ซื้อแล้วเราทำให้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยตายกล้องอีชั้น คุณผู้ชมนี่ซื้อแล้วเขาทำให้เลยนะพร้อมไปผัดพร้อมไปอะไรเลยนะ วิน่ามาซื้อมากเลยอ่ะก็คือเรียกว่าร้านอาหารแถวเนี้ย ของมาจากสะพานปลาเลยมีหนุ่มเกาหลีมาด้วยนะเนี่ยตายแต่เดี๋ยวเราจะไปครัวหัวสะพานคุณผู้ชมนี่เห็นไหมร้างหมดนะสิบเอ็ดโมงอะบอกเลยไม่เหลือแล้วอาจจะมีบางร้านที่มีขายอยู่ ให้ดูว่าราคามันแบบกิ๊บกิ้วนะนี่ดูนี่ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบนี่อย่างนี้เลยอันนี้ปลาอะไรมอส มันไม่หายฟ้าสักทีปลาอะไรนี่ปลาอะไรดูจุดสีเหลืองโทษนะคะนี่ปลาอะไรเอ่ย ปลาจีแล้วอันเนี้ยปลากระพง
ซี มีซีกระพงแดงเรียกได้อะไร
อ่าเห็นไหมกระพงแดงลีซี โลละร้อยสี่สิบโลละแปดสิบอย่างนี้ไม่แพง อืม ลองอุ้ยอะไรมันหล่อจริงขนาดไม่อาบน้ำนะเนี่ย และนี่ก็คือครัวหัวสะพานค่ะคุณผู้ชมเป็นอาหารตามสั่งซีฟู้ดเลยนี่อย่างนี้มาถึงอาจจะงงว่าแบบเออเห็นป้ายแต่ร้านอยู่ไหนวะอะไรวะยังไง คือ หลักๆอาจจะเห็นน้องคนนี้เขานั่งรับออเดอร์อยู่ตรงนี้เพราะว่าปกติออเดอร์ลักษณะจะเป็น Grab บ้าง ไลน์ แมน บ้างนั่งกันอยู่เหมือนอยู่กรุงเทพแบบร้านดังๆอ่ะคุณผู้ชม คือเพราะว่าน่าจะเป็น feel แบบ Delivery ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะร้านนี้ ใช่แต่มากินที่ร้านก็ได้ อ่ามีที่นั่งเริ่มต้นเนี่ยห้าสิบบาทจะเป็นกุ้งจะเป็นปูอะไรแล้วก็เขาจะมีบอกไว้ว่าวัตถุดิบบางอย่างมันจะมีบวกราคาเช่นไข่ปูเพิ่มสามสิบไม่ถึงร้อยนะจ๊ะไข่ปลากั้งพวกนี้ไม่ถึงร้อยเลยนี่ตรงนี้แล้วก็มีเมนูเมนูให้เราด้วยครัวอยู่ตรงนี้นั่งทานข้างในร้านได้ วันนี้สั่งทุกอย่างเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง คุณผู้ชมคะอาหารมาถึงแล้วอะนี่พูดเลยนะว่าเป็นสองชั่วโมงที่คุ้มค่ามากและนอกจากว่าแบบอาหารเดี๋ยวเราจะมาพูดกันไปทีละจานที่มันน่าทานมากๆแล้ว
สุดยอดเลย
เรายังได้แขกรับเชิญเป็นคนท้องถิ่น
ไม่มีไม่มี
นี่ไง
อ๋อ
อ่าแขกรับเชิญเป็นคนท้องถิ่นนะคะก็คืออันนี้เป็นคนศรีราชาใช่ไหมคะ
อ่า เป็นคนที่ศรีราชาเลยแต่แต่กำเนิด
ใช่เพราะว่า หน้าตาเพิ่งตื่นแน่ๆ
มันไม่ตื่นนะ
เพิ่งตื่นแล้วก็มา
ก็ไปออกทะเลมาไง
ใช่อ๋อไปออกทะเลไปหาปลาหาปูมา
อ่า อ่าถูกต้องเออ
อ่า เมื่อคืนไม่ได้กินเหล้าแถวนี้หนัก
เมื่อคืนเล่าคืออะไรเป็นยังไงเล่า
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจงง
โอเคคืองี้มันเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
เออ
ไม่ได้หมายความว่าทุกจานที่คุณผู้ชมเห็นนี้ห้าสิบบาท
อ่า
นะห้าสิบบาทเนี่ยเริ่มต้นที่เป็นแบบเบสิก
ผัดกะเพรา
ไม่ข้าวเปล่าข้าวเปล่า
แล้วก็วัตถุดิบ ไอ้บ้า
ฮะ
ข้าวเปล่าเลยห้าสิบบาท
ไม่ใช่กะเพรากุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ปลาหมึกอย่างนี้ห้าสิบถูกต้องแต่ถ้าแบบ
อ่า อ่า อ่า
optional เป็นไข่แล้ว
อ่า อ่า
เรียวเกียวริวซิล
อืม
เพิ่มอีกประมาณพันเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มยี่สิบบาท
ไม่ใช่ อ่ายี่สิบสามสิบคือเอาง่ายๆนะ
เป็นเจ็ดสิบบาท อืม
จานพูนๆอย่างนี้ใหญ่ๆอิ่มๆข้าวเยอะของเยอะ
อืม อืม
ไม่เกินร้อย
อ่าไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยคือเราพูดกันเนี่ย
อืม
ถ้าคุณผู้ชมนั่งดูอยู่ที่ทองหล่อซอยสิบสอง
อ่า
ถูกมาก
อยากจะนั่งมากิน
มือสั่นอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านแถวนี้
<laughs> อ่า
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ถูกและสมเหตุสมผล
อ่า
หมายความว่าแม้กระทั่งคนที่บ้านอยู่หน้าสะพานปลา
ก็มากิน
ร้านนี้ก็ถูกอ่าเท่ากับว่า
อืม
อันนี้คือหัวแล้ว
อืม
อาจจะหาถูกกว่านี้ยากแล้วอ่ากั้ง
อ่า สุดยอดนะเนื้อกั้งแบบจุกๆนะ
เออแบบอย่างยะแล้วราดข้าวเอาง่ายๆถ้าเป็นแถวกรุงเทพแล้วนะ
อืม
แบบนี้เอาข้าวออกกลายเป็นกลับได้เลย
อ่ะพนักงานร้านนี้เอ้ย
ควร อ่าพนักงานพนักงานมานิดนึงฝาก
พนักงานร้านนี้ได้นะได้ฮะ
ฝากพนักงานตักตักแกงตักแกงหน่อยนะคะพนักงานใส่เสื้อใส่อะไรสภาพเหมือนเพิ่งตื่นมาด้วยกันเลยเขาว่าเป็นคนที่ชอบกินอะไรเงี้ยจุกๆอยู่แล้ว
พนักงานอาตะแกรง ตะแกรงแยกมา อืม
ใครที่มีปัญหาเดียวกันว่าทานแบบนี้แล้วจะอ้วนไหมจะแบบยังไงไหม
อืม อ่า
kinduplus สิคะ ของเดิมของเรายังกินอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง
อ่า
บล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญมีการปรับสมดุลในลำไส้ด้วยทำให้เราแบบว่าทำถ่ายเป็นพยาธิพุงยุบเอวคอด
อ่า อืม
ที่สำคัญคุณผู้ชมเวลาเรากินอาหารอะไรก็ตามที่มันรสจัด
อืม
ยำบังหมูกระทะอะไรมันมีโซเดียม
อ่า
มันทำให้เราบวมตื่นมาแล้วมันจะบวม
บวม อ่า
จริงๆไม่ได้อ้วน
อืม
บวม
บวมน้ำ
แต่คนมองก็อ้วนอยู่ดี
อ่า
kinduplus มีตัวช่วยในการปรับสมดุลของไอออนด้วยนะคะขอบคุณแกงส้มไข่ปลาเรเซจากพนักงานด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ทั้งหมดเนี่ยครบจบใน kinduplus
ใช่
ที่สำคัญคุณผู้ชมอาหารเสริมมันมีหลายตัวหลายแบบหลายยี่ห้อนะแต่ว่าของเราเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าคุณภาพกับราคานี้ไปด้วยกัน
ครับผม
สี่ร้อยเก้าสิบบาทมี สิบห้า แคปซูล ถ้าคุณผู้ชมทานวันละหนึ่งแคปซูล
อืม
จะทานได้ถึงครึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
แต่ถ้าคุณผู้ชมทานวันละสิบห้าแคปซูลทานได้วันเดียวมันขึ้นกับการแบ่งกินให้
อืม มึงพูดจามีเหตุผลมากเลยวันนี้เออ
ใช่ไหมล่ะ ไม่ <laughs> ว่าการแบ่งแบ่งทานเออแต่ว่าถ้าโดยแนะนำก็ไม่แนะนำให้ทานเกินวันละสามแคปซูลอ่านะก็ใดๆก็แล้วแต่สามารถทักแชทมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้นะตรงนี้ที่
เออ อืม
ไลน์ แอดแอดมินเราเหงาและก็อยากพูดคุยมากไม่ต้องซื้อก็ได้สามารถทักมาแบบสบายดีไหมคะทำอะไรอยู่เหงาใครเหงาทักแอด
อืม อืม อ่า
ไลน์ แอดมาคุยกับแอดมินเราก่อน
คุยได้ หรือปรึกษาก็ได้
ปรึกษาก็ได้นะอ่าแอดมินเราบางทีพี่แมวอาจจะมาตอบเองบ้างมอสอาจจะอาจจะมาตอบเองบ้าง
อืม อืมใช่
ช่วงไหนที่คุยกับแอดมินและแอดมินขอรูปดูนมดูอะไรจะลักษณะเป็นมอสกับพี่แมวนะ
โอ้ยบ้า
คุณผู้ชมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อมาใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวรีบกินก่อนเดี๋ยวคนจะเยอะแล้วติด
อืม
พี ที พี เอ อีกจะยุ่งเรามาดูกะเพรากันก่อนคุณผู้ชมค่ะนี่คือกะเพราทะเล
รวม
ไม่ได้รวมเข้ามาเอาแค่กุ้งกับปลาหมึก มาดูใกล้ๆปลาหมึกกุ้งต่างๆเป็นแบบสดๆนะคะแล้วก็กุ้งอ่ะ แกะเปลือกมาเรียบร้อยพร้อมทานหัวเหอใส่ไม้ด้วยเผื่อใครอยากดูอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้พี่แมวไม่ได้มามัวแต่หลับอยู่ใช่ไหม
เอออืมไม่ใช่เดินทาง
เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าสะพานปลาของเขาอะร้านเขาทำให้เลยนะ
อืม รอ
สมมติซื้อปลาหมึกแกะหัว
แกะให้
ผ่าเอาไอ้นี่ออกคือหมายถึงว่าพร้อมเอามาผัดได้เลยอะ
อ่าเฮ้ยดีเว้ย
เออคือทำดีทำดีทำดี
ดี
และคิดว่าลูกค้าประจำของพวก
อืม
เอ่อแบบ เรือแถวเนี้ย ก็คือร้านซีฟู้ด
อืมอืมอืม
ไล่ไปตั้งแต่ตรงเนี้ยออกไปเรื่อยๆ
ลองลองก่อนอืม ได้ว่ะ
หนึ่งหอมกะเพรา
กลิ่นกะเพราเตะเลย
สอง สองเค็มเผ็ดพอดี
อืม
สามเผ็ดอีดอกเผ็ดจริงๆเลย
เผ็ด
หมายความว่าถูกทุกข้อ
อืม
ที่เกิดมาเป็นกะเพรา
อืมแต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นตัวเองจะเติมน้ำปลานิดนึงน้ำปลาพริกกินกับน้ำปลาพริกนิดนึง
สำหรับข้าวเม่าอันนี้รสพอดีแล้วแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงแต่ถ้าทานกับไข่เจียวแล้วจะพอดี
อ่า อืมพริกมันเยอะมากนะนี่หยอดน้ำปลาซะหน่อย
อืม
โหน้ำปลาเขาสีแบบน้ำปลามะนาวนะคุณผู้ชม
ดอกรู้ได้ยังไงมึงนี่เก่ง
ปลาพริกอืมก็ดูดินี่นี่นี่ดูดิดูสีเขาเนี่ยเห็นไหม อืม อ๋อ งั้นบอกครั้งนึงลองกูบอกน้ำปลามะนาวลองกิน
อืมน้ำปลามะนาวจริง
อืม
โหข้าวหลามปลาเป็นมะนาวปลามะนาวนะ
อืมรายละเอียดเขาใส่ใจนะคุณผู้ชมเนี้ย
คุณผู้ชมบอกว่ากะเพรากุ้งปลาหมึกหน้าบ้านมีค่ะนะฮะสั่งแก๊บที่บ้านได้
อืม อืม
มาดูกะเพราไข่ค่ะนี่ไม่ใช่ไข่เจียวเป็นไข่ปลาเรียวเซียวและไข่ปูค่ะคุณพระช่วย
อ๋อเหรอ
แล้วเขามาไม่ได้สั่งเป็นกะเพราเขามาสั่งเป็นผัดชา
อืม
มาดูนี่มาดูพวงไข่ของไปปลาเรียวเซียวค่ะ อือหือ
ไง อืม
อือหือ
โอ้โหนี่
พอพอเป็นผัดฉ่ามันหอมไอ้นี่มากเลยอ่ะกระชาย
กินคู่กับพริกไทยอ่อนไปเลย จุกๆอืม
สัมภาษณ์น้องเด็กเสิร์ฟนี่เขาพักงานเหรอทำไมเขานั่งกิน
นี่ คือหน้าไม่เท่าไหร่หรอก อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เสียงแบบ อ่ะเสียงแบบเสียงสามเสียงสี่นิดนึง
อ่าหนึ่งสามถึงสี่
อาหารที่นี่คุณผู้ชมคือถ้าเป็นกะเพราเนี่ย character ชัดเจนเลยกลิ่นกะเพราเป็นผัดฉาก็แบบ
ใช่
กลิ่นกระชายชัดเจน
นี่มาดูอันนี้คือไข่ปู
อืม จะเผ็ดทุกอันเลย
เผ็ดหมดนะนี่บอกเลย
อืม เผ็ดทุกอันจริง
ใครไม่กินเผ็ดบอกเขาหน่อยเขาจะใส่พริกน้อยลงอืม
ต้องบอก ต้องโน้ตหน่อย
แต่ว่าเมนูที่มันไม่ใช่เมนูเผ็ดก็มีเช่นนี่ค่ะกั้ง คุณผู้ชมเห็นกั้งไหมที่พูนๆเยอะๆอันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่กั้งกระดาน
เป็นกั้งอะไร
ไม่รู้
กั้งแก้วเหรอ
ไม่ใช่น่าจะเป็นกั้งเนื้อหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าเขาบอกว่าแบบตัวมันจะไม่ใหญ่นะเอออะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โหดูดิดูเนื้อที่ให้มาดิ
อืม อืม
นี่พูนๆแอบมีซีฟู้ดน้อยหนึ่ง
ขอลองแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน
ร้านนี้เขาเป็นร้านที่
อืม
กะเพราต้องได้กลิ่นกะเพรา
อืม
ผัดชาต้องเป็นกลิ่นแบบผัดชาพอเป็นกระเทียมโอ้โหก็กระเทียมจริงๆใช่
อืม character ชัดเจน
เหลืออีกอันเดียวดูสิกะหรี่เป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่าอ่าอ่า
อ๋อ อืม
อีควาย
อืม
อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่แต่เขามาให้เขาใส่มาทั้งเนื้อปูอ่าเนื้อปูดูตรงนี้นี่นี่คือเนื้อกล้าม
อืม
แล้วก็ไข่ปูด้วย รวมๆกันมา นี่ ยังไงก็แล้วแต่ขอเอมีซีฟู้ดนิดนึง อ่ะผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี่ผงกะหรี่
อ่าผักผงกะหรี่ อืม
จมอย่างหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ตอนกินกลัวมากเพราะอะไรร้านนี้ทุกอย่างเครื่องหนักหมด
อืม ได้
กลัวว่ากินผัดผงกะหรี่แล้วเขาจะใส่แบบผงกะหรี่เยอะเกินแล้วมันจะเป็นเครื่องเทศ feel อินเดีย
ฉุนฉุน
อันนี้พอดีมาก รสชาติดีมาก
อืมคือกะหรี่ไม่จัดอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าเราอยู่กับข้าวเม่ามากก็ไม่รู้เราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยกะหรี่บางมาเลย
ไม่น่าใช่
ไอ้มายิ้มมายิ้ม
มอสยิ้มอะไร
ไอ้มายิ้ม
มอสยิ้มอะไร
ใช่
นอกจากถูก อร่อยทุกอย่างใช่
รสชาติดีรสชาติดีบอกเลย รสชาติดี
แถวเนี้ยตลอดทั้งเส้นทางเข้ามามันจะเป็นร้านซีฟู้ดที่บางบางร้านดังมาก
อืม เนาะ
มีร้านที่บ้านเราทานมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ปะการัง
อ่าใช่
แม่เคยมาทานเบียร์ที่ปะการังนี่ครั้งแรก
อืม อืม
แล้วก็เมาอ้วกจนพ่อต้องอุ้มขึ้นรถนี่เขามาจำร้านนี้ได้แม่น
อืม ไม่ ไม่ได้ทานเยอะนะทานแค่นี้
<laughs> นี่
เหลืออยู่
แม่กินเบียร์แค่นี้
อืม
อุ้ยตำนานนะวันนั้นเป็นวันตำนานจำได้กันทั้งบ้าน
อืม
แม่ลองกินเบียร์ครั้งแรก
อืม อืม
อือหือ
คุณผู้ชมนี่ชอบอันนี้มาก ชอบไอ้
กั้งกระเทียม
กั้งกระเทียม รสชาติดีมาก อืม
นี่ขนาดว่าแบบเขาบอกว่าวันนี้เป็นแต่เนื้อกั้งนะกั้งกระดานไม่มีอะไรเงี้ย
อืมอืมอร่อยมาก
เป็นกับก็สั่งได้ วันนี้เป็นปลาหมึก
อ๋อ
สั่งมาเผื่อไว้
อืม อืม
อือหือนี่ไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะหาว่าตอแหลนะหมายปลาหมึกอะ
อืม
กัดไปแล้วเข้าใจถึงความสดจริงๆสดลองกินดูมันจะแบบ
สดหรือไม่สุก อืมจริงเหรอ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
แต่อธิบายไม่ถูกอืม
อธิบายไม่ถูก อืมมันมีความ
ความเด้ง
ความเด้ง
แต่ไม่เหนียว
อ่าไม่เหนียว
และไม่เละ
อืม อันนี้จริงเหรอ อืม
อืมอืมอืมลืมบอกว่าแกงส้มรสชาติดีมากเป็นแกงส้มที่เครื่องแกงถึง รสเปรี้ยวนำ
มีเผ็ดด้วย
เค็มกับหวานตามมาอ่าเผ็ดแต่เผ็ดอยู่แล้วเลยร้านเนี้ย
ร้านนี้ไม่ทิ้งเผ็ดจริง
เปรี้ยวจี๊ดมาก
ๆอืมอยากจะกินกะเพราก็ไม่ค่อยกล้า
เผ็ดกะเพราเผ็ดมาก
เผ็ด เผ็ดแต่เด็ดเลยคุณผู้ชมนี่ จัดไปเลย
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าหน้าร้านอะพวกไลน์แมนพวกแกร็บอะไรเงี้ย
อืม
มารอคนหนึ่งสิบกล่องยี่สิบกล่อง
อืม หิ้วไปอย่างนี้เลย
ถือกันเงี้ย เรามั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเรามีออฟฟิศอยู่แถวเนี้ย
แน่นอน
เราก็คงสั่งร้านนี้แม่งทุกวันอะ
ใช่
จริงๆวัตถุดิบทุกอย่างไม่ได้มีเหมือนกันทุกวัน
อืม
เราเข้าใจได้เลยเพราะว่าสะพานปลาไงยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมรสุม
แล้วแต่ อืม
ของบางอย่างมันอาจจะไม่มีหายากอะไรเงี้ย
แล้วแต่ประมง
เขาก็ซื้อของตามเรือที่ได้มาแต่ว่าหลักๆเขาบอกพวกกุ้งปลาหมึกไข่ปงไข่ปลาอะไรเงี้ยมีแต่ขนาดไซส์นะ
มี
ขึ้นอยู่กับช่วงขึ้นอยู่กับวันนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วง
อ่า มีทานแน่นอน
ปริมาณอ่ามาอย่างนี้แน่นอน
นี่อันนี้ลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างชิมจิ้มซีฟู้ดจัง
แล้ว
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ มะนาวแท้แล้วหอมหนักไหมเมื่อคืนหนัก
มะนาว อืม
หนักเลย
ฝนตกหนักเลยชลบุรีอืม
อืมหนักหนัก
ตกถึงตีสี่อ่ะ
มาทำไม
อืม
แล้วมาทำไมก่อน
ก็มา survey
เซอร์เวย์สถานที่ให้
อ่ามา survey ให้น้องหมอได้ขับรถสะดวกก็มาคุยกับร้านค้าไว้
ได้ได้มึงแก้แก้ตัวไปเถอะเพราะตอนเปิดคลิปกูอธิบายโดยละเอียดไปหมดแล้ว
survey ให้ อืม เรียบร้อยไปแล้วเหรออื่
ใช
ม อืม
อืม
อืมคุ้มค่าร้านนี้สมมุติว่าอยู่กรุงเทพจะขับรถมากินไหม
ขับแต่ไม่ได้ขับทุกวัน
วันแบบชิลๆตั้งใจจะมาเที่ยว
คุณผู้ชมมันสองชั่วโมงพอดีเลยอะ
อืม
จากบ้านเราอะดังนั้นเรียกไม่ได้ว่าใกล้ แต่ว่าถ้ามาละแวก
อ่าละแวกนี้จะมาเที่ยวบางแสน
อืม
จะมาเที่ยวพัทยาจะมาเที่ยวศรีราชาแวะทาน
อ่า ได้หนึ่งมื้อ
ไม่ผิดหวัง
ถูกต้องแต่โทรถามก่อน
อ่าอ่าคิวเยอะนะ
เพราะเขาว่ามั่นใจว่าบ่ายๆน่าจะหมดแล้ว
คิวเยอะ
ฟิลจะมากินตอนเย็นน่ะคุณผู้ชมมากินร้านนี้ไม่ได้คุณผู้ชมต้องกินร้านอื่นที่มันอยู่ในละแวกทางไปพวกนั้นจะเป็นเป็นร้านอาหาร
อืม อ่า
feel สวนอาหาร
อืม
ราคาจะไม่ใช่แบบนี้
อ่า
อ่ามันก็จะต้องแพงกว่านี้แต่ความสดก็น่าจะใกล้ๆกัน
อ่า เพราะนี่คือสะพานปลา
ถูกต้องแต่ว่าถ้า
ถ้าปักหมุด search มาจะไม่เจอร้านนี้นะครัวหัวสะพาน
search ว่าอะไรดีมอส
สะพานปลาได้ไหม
search ว่าอะไรเดี๋ยวมอสจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แต่ว่าถ้ามาตามหมุดอ่ะก็จะเห็นเลยนะครัวหัวสะพานเป็นป้ายแต่ว่าถ้า
อ่า อืม อืม
search จี พี เอส อะไม่ขึ้น
อืม
แต่ถ้า search ว่าสะพานปลาน่าจะขึ้น search ว่าสะพานปลาแหลมฉบังก็น่าจะขึ้นเหมือนกัน แล้วครัวเขาก็อยู่หัวสะพานจริงๆ
ใช่
หัวไม่ใช่แบบตรงที่มันติดทะเลนะหัวคือต้นต้นต้นสะพาน
อืม หัวคือต้นต้นสะพานเลย
ผัดชารวมไข่กะเพราไข่อะไรมันน่ามาลองชิมมากเพราะว่า
อืม
เมนูพวกนี้ถ้าไปหากินกรุงเทพราคามันจะกระโดดเด้งแบบโอ้โห
แน่นอน อย่าลืมคุณผู้ชมถ้าคุณอยากกินกะเพรานี่คือกะเพราเพราะ character กะเพรากลิ่นกะเพราชัดเจนถ้าอยากกินผัดฉ่าต้องนี้ชัดมากร้านนี้ไม่ว่าทำอะไรนะผัดผงกะหรี่ อ่ากระเทียมพริกไทย
แน่นอนเราอยากกินแบบว่าอาหารทะเลของสดๆดีมันก็จะอยู่ตรงทะเล
อืม อ่า
แต่อยากกินเหล้าเขาไม่ต้องมาชลบุรีตลอดทำไมมาชลบุรีมาอะไรตลอด
อะไร อะไร What is you mean What is เหล้าอ๋องงปลาหมึกซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าทำไมมันสดขนาดนี้ อืม
คืองี้มันไม่ใช่แค่ถูกนะมันอร่อยด้วย
อืม
อร่อยจริงๆเลยอ่ะอร่อยกว่าร้านแบบ standard ตามสั่งทั่วไปอ่ะ
แน่นอน
อืม
ความอร่อยอยู่ในระดับร้านอาหารสวนอาหาร
แต่ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาท ที่สำคัญเขาบอกเดี๋ยวนี้มันมียำเพิ่งเห็นจะสั่ง
มียำสามไข่ด้วยนะ
มียำสามไข่มีโคตรยำ
อืม
ใส่ปลาร้าได้ไม่ใส่ปลาร้า
อืมอืม
แต่ว่าไม่ทันละ
โอ้โหเราจุกขนาดนี้แล้วนะ
ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่ม
อิ่มแน่
จานใหญ่มากนะคือถ้ามาทานหมดหนึ่งจาน
อิ่ม อืม
คนปกติจุก
จุกจุก
เออคนปกติจุก
บอกเลยจุก จุก
แต่ถ้าคนแบบทานเยอะหน่อยน่าจะอิ่มกำลังดี
อิ่ม
ไม่แปลกใจที่แบบ
คนเยอะนะ
ไม่ไม่แปลกใจที่ไลน์แมน
อ๋อใช่ถือกัน
มันเยอะใจแบบก็เป็นโชคดีของคนที่อยู่ละแวกนี้ใกล้เคียงนะคะที่สามารถทานอาหารทะเลได้ในราคาถูก
อืม
ส่วนพวกเราผู้ชมมันต้องมาลอง feel แบบลองของถูกแล้วมันมันจะพูดได้ว่าแบบถูกและดีมีครูเคยกินอ่า
อืม อืมอืมอืม ขับรถมาน้ำมันพันห้าทางด่วนห้าร้อย แต่นี่
ถ้าใคร
ถูก
ใช้
อืม
ดีเซลแบบพี่มา
อืม
อ่าแล้วก็ใช้แบบรถที่ประหยัดน้ำมันหน่อยมาได้
อืม ไม่ได้
และถ้าใครแบบ รถติดแก๊ส ก็รีบมานิดนึงเพราะว่า
โอ้ ยาก
รัฐบาลประกาศขึ้นอีกถังละเก้าสิบบาท
แก๊สอะ เนาะ ขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับผม
ที่ทำให้เราได้เจออะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
แก๊สหุงต้มกำลังจะขึ้นราคาอีกถังละเก้าสิบบาท
อืม
แต่ทยอยขึ้นเดือนละสิบห้าบาท
อืม
อืมไปเสร็จอยู่ที่เดือนกันยา
อืมจุกจุก
จะขึ้นทั้งหมดเก้าสิบบาทก็ตอนนี้นะ
อืม อืม
ร้านข้าวจะขึ้นราคาอาหาร
อืม
ไม่ ไม่ว่าเลยอะเข้าใจ
อืม
แต่สงสารตัวเองเฉยๆว่าต่อไปต้องกินหมูกระทะเอา
ต่อไปกินหมูกระทะ
เตาเศรษฐี
อ่า ใช้ทงใช้ถ่านไป อ่าไปแล้ว
เศรษฐกิจแบบนี้ก็จะพยายามเน้นที่ของแบบคุณภาพดีคุ้มราคาราคาถูกอ่าเราจะไม่เป็นเน้นคอนเทนต์แบบ
อืม
ไข่เจียวจานละสามพันเราจะพักก่อนเราจะพักก่อนนะเพราะว่าเราก็
อ่ามา เขาก็ลำบากเหมือนกัน
ไม่มีเออนะเราก็เริ่มลำบากแล้ว
อืม อืมแต่ถ้าใครอยากดูไข่เจียวจานสามพันอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเม้นไว้แล้วก็โอนตังมานะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปกินให้ดู นอกจากเม้นแล้วโอนตังมาด้วยนะ
ครัวหัวสะพานนะคะ
อืม
ใครมีถูกกว่านี้ inbox มาอีกนะ
อืม
อ่านช้าไปหน่อยขอโทษนะคะ
เราลองเช็คบิลให้ดูไหม
เดี๋ยวเช็คบิลบอกตอนท้ายแล้วกัน
เออโอเค
นะเดี๋ยวไปบอกในคอมเมนต์เดี๋ยวมอสจะไปพิมพ์ให้ในคอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
เป็ดเสร็จเท่าไหร่
อืม
วันนี้ น่าเพราะว่ามันเสียมารยาทเราไม่เป็นคนจ่ายด้วย
อ่าเออ
คนพื้นที่เขาจะจ่าย
เดี๋ยว
ผัดชาเขามาว่าผัดชาอร่อยกว่ากะเพรา
อร่อยทั้งคู่ character ชัดเจนแต่ที่ชอบคือเอ่อ กระเทียมพริกไทยเพราะไม่เผ็ดโอ้โหน้องน้อง จืดอ่ะ
ผงกะหรี่ก็ดี
อืม
ไม่ฉุน อร่อยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คลิปหน้าเราทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้แบบ เออมากินร้านนี้แบบเพราะว่าความอยากส่วนตัวนะอยากกินส่วนอันเนี้ย มันแบบตัวและหัวใจมันเรียกร้องให้จะมากินร้านนี้อยู่แล้ว
ก็ ก็ที่มากินร้านเนี้ยเพราะว่าความอยากส่วนตัวเหมือนกัน
อ่าอยากกินอาหารทะเล
<laughs> เออ